สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพินนะคะ กับ Walk by Pinnee วันนี้เป็นพาทุกคนมาที่วัดลำโพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี หากินอยู่แถวนี้แหละ เพราะมันเป็นถิ่นเรา วันนี้มางานวันที่สองสิบสามสิบสี่ มาวันนี้ได้สิบสี่งานมีสั้นหน่อยสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดงานประจำปีเขานะ โอ้โหว่าใหญ่เหมือนกันนะอ้วน แล้วที่เห็นเนี่ยช็อกโกแลตน้ำเลมอนเนี่ย แล้วก็เป็นธีมสีชมพู เออเว้ย เอาจากรูไหนก่อนอ่ะ ช่องแรกเลยปะ ไปช่องแรกเลย ปิดจอดที่โรงเรียนลำโพ แล้วก็เดินทะลุมา ยืนยันว่ามีที่จอดสะดวกสบายใหญ่กว้างขวาง โอ้โห กลับมาแล้วย้อนอดีตเลยจ้ะ เพราะว่าเคยมานะ งานเนี่ย เออ เคยออกแผงที่นี่ เออโอ้ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อน เพราะว่าเป็นฝั่งนี้เป็นธีมสีชมพูฟังแบบนั่งทานได้ แต่ก่อนนะวัดลำโพอ่ะเขาก็ไม่ได้จัดแบบนี้นะ เออ เขาก็ไม่ได้ปรับปรุงพื้นที่แบบนี้นะ พอเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นพื้นที่แบบ
ไม่จับแบบนี้จับแบบใหม่
ซีเมนต์ <laughs> แบบนี้เดินง่าย เออ เนี่ยเช็คมาแล้วด้วย อ้วนเก่าละญี่ปุ่น เออลูกกะคั่ว มันเอาลูกกะคั่วดีกว่า อันนี้เป็นบ้านกระดังงา ที่บ้านกระดังงาเรากินที่บางใหญ่ไง เออ อุ้ยมีธีมสีชมพูแล้วก็ธีมสีเขียว ยังเดินเดินง่ายและเดินไม่ยาก นะครับ เป็นงานแบบใหญ่กว่าแต่ก่อนนะ ดูเป็นงานเป็นการด้วยก๋วยเตี๋ยวเฮียสมชายทางนู้น ที่หาราคามาเต็นท์เท่าไหร่นะลืม
สี่พันห้าหมื่นหนึ่ง
เต็นท์ เต็นท์หมื่นกว่าสี่วันอะ หมื่นกว่า ตอนแรกตอนแรกกะจะมา reunion นะเราจะกลับมาที่นี่อีกนะอุ้ยธีมสีม่วงก็มีอ้วน ตรงนู้นมีธีมสีม่วงสีเขียวสีชมพู เดินซอยสอง ถ้าทำเป็นซอยซอยเดินง่ายอืม ปลาหมึกอุ้ย ปลาหมึกเจ้านั้นเปล่าอ้วน เฮ้ยน้อยหน่า น้อยหน่านะกินลำไยอีดงอีดอเออ ไข่หนมน้อยเหนื่อยอุ้ยน้อยเหนื่อยใช่ พอโซนโซนที่เป็นลำโพเราไอ้โซนบางบัวทอง นนทบุรีเราจะแบบคุ้นเลยนะร้านแบบร้านเราก็จะคุ้นนะคีย์การ์ดอูวายกดตุหูนี่กระเพาะปลา ว่าเอาอะไร เพราะที่เป็นเห็นนะก็คือมาตรฐานงานงานวัดเลย แต่ประเด็นก็คือตรงนี้เดินง่าย แต่เขาไม่ได้ทำเป็นเต็นท์เต็นท์แบบนั่นมากนะ นะคะเขาก็มีตรงโซนตรงนี้ที่ขายคนแล้วก็ ให้เดินอ่านได้ ว่าในหนุ่ม นะครับเห็นไม่เห็นเป็นเนี่ยของของก็คือปลาหมึกขนมเบื้องผัดหมี่ แมลงทอด
ชุดใหญ่ๆหกสิบบาทสองชุดร้อยกันเลยนะครับ
อันนั้นผัดไทย
มาแวะมาชิมกันก่อนนะครับ
เนี่ยเดินออกมาเจอ
ชุดละสามสิบบาทสองชุดห้าสิบ
บ้านบอล บ้านลมเมื่อกี้ที่ทะลุมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม
มาถึงร้านโรตีสายไหมมรดกข้าวหอมกันแล้ว
นี่ครับ
โรตีสายไหมมรดกข้าวหอมชุดละสามสิบบาทสองชุดห้าสิบ
หมึกย่าง
ชุดละสามสิบบาทสองชุดห้าสิบ
มรดกข้าวหอม
ชุดใหญ่ๆหกสิบบาทสองชุดร้อยกันเลยนะครับ มาแวะมาชิมกันก่อนนะครับ
อ๋อเท่าที่เห็นก็มีแค่สามซอยเดินง่ายนะไม่วุ่นวายไม่ซับซ้อนนี่ครับ
ชุดละสามสิบบาทสองชุดห้าสิบ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินเรื่อยๆแล้วก็ร้านเหมือนกับร้านแบบเราคุ้นชินอะ อดีตหลายปีที่แล้วเราเคยออกอะ เราก็เห็นมาร้านนั้นเฮ้ยรู้จักร้านนี้รู้จักร้านนี้รู้จักเฮ้ยดูมีปากเป็ดเกาะเกร็ดนี่ปากเป็ดเกาะเกร็ดต้องปกติอยู่ที่วัดวัดบางจากอะไรพวกนี้นะ งานโซนปากเกร็ดอะเออ ถังทองถังแตก ปูเปอร์ โอ้ยยำยำเจ้าประจำที่วัดศรีเขตด้วย นี่ เห็ดเห็ดที่วัดโปรดเกต <laughs> โอ้ยแต่ละ เหมือนรู้จักทุกงาน เดินสับเร็วเลยนะ เพราะงานคุ้น อ๋อนี่ส่วนของทนทำบุญ มางานวัดอะไร อ๋อตรงนี้เป็นเวทีคอนเสิร์ต เวทีคอนเสิร์ตทางไหน ทางนี้เวทีคอนเสิร์ต ไหนอะ งานวัดต้องคู่กับขนมสายไหม ไปตรงนู้นก็เป็นท่าน้ำนะคะ แล้วเวทีแล้วโซนทำบุญอยู่ตรงนี้ ผู้ชายไม่เดินมาไปก่อน ถือว่าเรามารีวิว มารีวิวให้ดูว่างานวัดลำโพงานประจำปีสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดมีสี่วันเป็นยังไงบ้าง ดูคนนี่เยอะนะเออไม่เดินไปเหรอคะ ว่าไม่เดินไป ว่าไม่เดินไป
ไม่มีของขายครับ ฝั่งนี้ซอยมันเยอะหายไป
เออ เนี่ยไข่ไก่ปลาหมึก โอ้ยหนุ่มถังตรงถังแตก มาสี่วันอ่ะมีเกี๊ยวปลาเออ เนี่ยแล้วก็มาเจอธีมสีม่วงที่เป็นบอกง่ายหมดแล้วเดินง่าย ไม่ซับซ้อนไม่วุ่นวาย อาโหดูคน ถือว่าบินผ่านมาเนาะแวะมามาฮะไม่มี ต้องดูข้างหน้าเอาพูดเอาดิฉันนั่งเทียนได้ <laughs> ไปแล้ว วันนี้บอกว่าใกล้ๆมากใครอยู่แถวนี้มาได้นะเดี๋ยวนี้เออไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ